วันนี้ Channel นะครับมาที่ร้านบ้านไร่มหาสวัสดิ์ โอ้ยคิวยาวมากคนเยอะมากเลยอ่ะ จะมีที่นั่งไหมล่ะ เนี่ยนะครับชื่อร้าน โอ้โห Channel มีเวลาเปิดปิดนะครับ โอ้โห อยู่ในช่วงทดลองเปิดนะ ทดลองเปิดแต่คนเพียบเลย อันนี้เราได้บัตรคิวแล้วเบอร์55เลย โอ้โหนี่เราจะเดินชมร้านก่อนนะครับสวยมาก โอ้ยอะไรมันของจริงหรือเปล่ามีคิวนะครับผมยาวมากเลย ร้านสวยมากอะ ของจริงนะใช่ไหมไม่ใช่ของปลอมนั่นน่ะของจริงนั่นน่ะคือ ผลไม้จริงเลยมาวางอ่ะ ที่นั่งก็มีหลายแบบมากเลยอ่ะ ดูปลาดูปลา
ข้ามสะพาน
เห็นปลาไหมสวยมากเลยอ่ะ โหร้านสวยจังเลย ข้างหน้าจะมีสนามเด็กเล่นบ่ชาแนลลองไปดูซิข้างหน้า โหสวยมากเลย แนวป๊าป้าเห็นสไลเดอร์ด้วย ซ้ายมือ
น้ำเด็กเล่น
ใช่เดี๋ยวเราดูข้างหน้าก่อนอาจจะใหญ่กว่า โอ้โหมีน้ำตกด้วย
อยากข้ามไปได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยข้ามไปเราไปดูตรงนี้ก่อนว่ามันต้องหาสะพานข้าม โอ้โหนี่มีเรือตรงนี้เป็นมี2ชั้นด้วยนะเป็นทรงไทย ถ้าแน่เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
มันสั่นป่ะ
เรือ
มันสั่นป่ะ
ปลาเรือ
ใช่
อยากเข้าไปนั่งในเรือได้ไหม
ไม่น่าได้นะพี่เขาได้ไหมเอาไปนั่งดูเอาไปนั่งไปนั่งเฉยๆนะ ไปนั่งเลยเขาไปนั่งเลย
นั่งไม่ได้มันใหญ่เกินไป
เหรอ
ใช่สะพาน
อ๋อนี่เป็นบ้าน
นั่น
สั่งไปแล้ว
โอ้สวยมากเลยหนูเปิดประตูเองได้เลยเหรอ โอ้โหเย็นมากอย่างนี้ จริงด้วย สวยมากเลย เฮ้ยตรงนั้นมีที่นั่งด้วย ออกทางนี้ได้ใช่ไหมออกทางนี้ได้มา เปิดประตูสิ เปิดได้ไหมอ๋อเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ไม่ได้ไปออกไป อ่ะไป ลงไปเลย
ต้องทางเดิม บ้านทางเดิม
เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่นี่นี่ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาตามมา โอ้โหสวยมากเลย
มาไปลองฉัน
ถึงแล้วนี่ร้านอาหาร สวยไหม ระวังตกน้ำนะกล้าข้ามสะพานไหม
ป๊ามีชิงช้า
เดี๋ยวตกน้ำหรอกชาแนลเล่นไปเหรอตกไปตกน้ำเลยนั่นน่ะ มาเร็ว ระวังตกไงหลังลงไปนะ สวยมากเลย ชาแนลหนูจะตกจริงๆนะตกไปกับป๊าเนี่ย ไม่มีเราจับนะไป ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินตรงกลางๆล่ะ
ตรงนี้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 เออ
กล้าไปนั่งไหม รอก่อนรอพี่เขาก่อน เดี๋ยวถอยมาก่อนถอยมาก่อนพี่เขาถ่ายอยู่ นี่คือในร้านนะครับ มีโคมไฟด้วย เอาชาแนลเอาขอบคุณครับ ไป เข้าไปเลย หันหน้ามาชาแนลหันหน้ามา อ่ะเสร็จแล้วไปถ่ายแล้ว มาจับมือมันกลัวแล้วมันตกน้ำนะ จับมือ โอเคพี่เขาถ่ายแล้วระวังพี่เขาชนตกน้ำนะไปเดินดีๆ
ห้ามจับ เอาไหม
ได้เลย
เดี๋ยวหน่อไม้ไม่ได้ข้ามเลย
จ้าเดี๋ยวรอพี่เขาถ่ายรูปก่อนไม่ใส่ห่วงยางอะ นี่จำได้จำเชิ้ตได้ไหมที่เราขับรถ คนมาเยอะมาก
เออทำไมคนเยอะ
ที่จอดรถยังต้องแย่งชิงกันเลย
คนเขารู้ได้ไง เธอได้รู้เธอรู้ได้ไง
ดูใน Facebook มันฟีดขึ้นมา แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลย
ใช่ เย็นมากเลย ต้องนอนห้องแอร์ได้เลย อ่ะไปเดี๋ยวถ่ายให้ไป
หามานั่งด้วยกันมานั่ง
หันหน้ามาชาแนล
หันหน้าไปหาป๊าสิ ไปเดอร์รอไหม
ไปเล่นสไลเดอร์กัน นางไม่ตกหรอกมาชาแนลมาเพราะว่านางช่วยนางยิ่งจะลีลาเดี๋ยวชาแนลไม่ยืนอย่างนั้นนะ เรารู้ว่าเธอมาเราถ่ายวิดีโออยู่
อยากรอ ทำตัวขึ้นมาตัวมันเองไปด้านหลังหนูก็ดีก็นอน
ขึ้นไปเลย
เดินไปหาน้าแอมไปถามน้ำ ตอนวางแล้วเดินไปหาน้าแอม
เราไม่ต้องไปยุ่งข้างในภาพกล้องสวยๆของเรา
ไม่รู้เหมือนกันเลยอะ ขอดูเมนูได้ไหมครับ
เอาได้เลย
เดี๋ยวมา
ถือว่าคนเยอะนะ หลายคิวอยู่
ใช่
เขาโทรตามยัง
ยัง